สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ได้มาพบกับจอพดูอีกแล้ว วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไป ในป่า ไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไร แต่วันนี้เราแน่นอนครับผมเราจะไปหาของป่านะครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะครับผมไปดูกันที่ผมหายนะครับผมก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมเสียนะครับผมผมไม่ได้แจ้งเตือนนาน แต่ว่ารอบนี้นี่ตั้งแจ้งเตือนแบบ จะทำวิดีโอต่อเนื่องนะครับผมโอเควันนี้เราไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรบ้างครับผมไปดูกันเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับผมแต่ว่ามันชอบกินอ่าลาดรากอะไรนะไม้ไผ่อะครับ มามาดูใกล้ๆกันนี่ นี่ครับผม นี่ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะวันนี้ ต้องดูครับ มาเราลงไปเลย จอบด้วยเหรอ
โอ้
โอเควีเนาะ แล้วในวีชอบมันนะเนี่ยเนาะ
อืม น่าสิ เออหายเขาแต่วิ่ง
บอชิบอชิบไปหรอ โอเคท่านผู้ชมรูของหนูตัวใหญ่ๆนี้ จะไปฝั่งนู้นนะครับผมเราต้องใช้ทางลัดครับผม มาดูครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ รูรูไปฝั่งโน้นนะฮะ ไปฝั่งโน้นนะฮะ งั้น มาดู โอเค รูไม่รูไปฝั่งโน้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องไปฝั่งโน้น ไป ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมฮะ เราต้องสร้างทางลัดนะครับผม เราจะเจาะตรงนี้ลงไปนะครับผม
เล่นข้อยอนเลยก็
เล่เลย
อืม บุหรี่เดียวล่ะ มันก็ไม่ให้ที่วันเล็ก ทูกันเลยเนาะ ก็ ว่าน่าจะเป็นคน มีแต่ที่เขาพอเลย ไม่ตัดเลย
มาโกผาดู
เออนี่ได้จี โอ้พากัน
โอเคท่านผู้ชม หนูตัวเมื่อกี้นี่ รูมันลึกมากเราก็เลยต้องใช้น้ำนะครับผม ใช้น้ำ ห้า ห้าอะไรนะห้ากระบองนะฮะ กระบองไม้ไผ่นี่นะครับห้านะครับผม อืม น้ำ น้ำ
บุลอเสีย บ้าใหญ่เลย
เดี๋ยวมอเราเดี๋ยวไปอยู่มอมอทอร่า
โอเค
เลิกกันเนี่ยบุลอเขาบ้าใหญ่
เดี๋ยวนะดูก่อน
ไอ้เจ้าบุลอได้โน่นเลยเวลาบ้าบุเลยได้
คือเรา
อ๋อ
ให้ให้เท่าเราให้เท่าเราผู้คอพี่นี่
ดีจี โอ้โดนเล่นหลุเลยไปเยอะแค่
เดี๋ยวนะ
อืม ไปตีละก็เฉย
ดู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  กันหลงเลยนะ
บัวไม่แล้ว มาแล้วก็แต่เราเรียกได้บ้า
กันหลงเลย อุ้ยเลยนะวะ
มาแล้วก็แต่
เดี๋ยวเลย
บัวเลยบัวเลยบัวเลยครับเลย มาแล้วมาแล้ว ปล่อยเขาไปที่ไหนล่ะโน่นมาเลย
เรื่อยๆ
เลยเลยที่นี่ใครเถอะ มาที่บ้านเนี่ย
ขึ้นมาแล้วครับ
นี่
ขึ้นมาแล้วเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะฮะ ขึ้นมาแล้ว
เขาใหญ่อยู่ที่ไปอ่ะ
ขี่มอเตอร์เนี่ยแล้วต้องไปไหนกันมั้ง
เดี๋ยวทุกปีอยู่นี่วะ
แล้วจะม้วนเนี่ยจะม้วนเนี่ยหรือหรอ
จุ๊บจุ๊บแล้ว
ไว้ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมแต่ว่า
เก้เรากันเลยเนี่ย
ลงไปแล้วท่านผู้ชม
ที่เราเรื่อยๆนะ
ที่เราที่นั่นแหละที่ใครเถอะ
เดี๋ยวอยู่นั่นเคยบ้านเนี่ย
แล้ว
เออบ้าพาทายาถ้าบินเลยจ้ะ
เดี๋ยวโยนพืชๆกันเนี่ย
จ้ะเตี้ยวตะเกีย
นี่ท่านผู้ชมดูครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ
มาบ้าบ้าเย
แต่ว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า ขึ้นมาแค่นี้
ที่เราที่เรามาไม่เคยเนาะ 这稍微些了，你说厉害。
อย่าบ้า
我不叫来到我大不。
มากันนะโบยเนาะ
我来个也好也。
ที่เราเลย
嗯。
มันก็ล่าลอยเลย
来来来。ตีลีบ้าเนาะนอดูเต้ฮะตัวเลย
ไม่จะหรอ
บัก
บลาเนี่ยนอบลา
บ้าตอนละผม
โน่ปูจะดู
ดีกว่าไป
ไม่รู้จ้ะ
คุณผู้ชมครับ มันไม่ได้ผลครับ ทีนี้เราต้องขุดต่อนะฮะ ต้องขุดต่อท่านผู้ชม โอ้ เหนื่อยมาก ขุดต่อไปครับผม ลึกมากตัวใหญ่มากท่านผู้ชมตัวเท่านี้นะฮะดูมือครับตัวเท่านี้นะฮะ หนูอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
我这จะโลกไง หัวทวีที่ มาเลย หัว
ตอนนี้เจาะเข้าไปลึกมากท่านผู้ชม ดูครับท่านผู้ชมครับ
เจอคน
จับ พอนี้ ลึกมากท่านผู้ชม ใกล้จะถึงแล้วนะท่านผู้ชมเหลืออีกนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวก็ได้แล้วครับ ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมตัวเท่านี้นะฮะ หมดเลยท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเราจะเข้าไปดูข้างในกันตอนนี้เราเจอแล้วนะครับผมเอากล้องมา เราไปดูข้างในกันนะครับผม นี่เข้าไปเลย
ผมว่าจะจมน้ำตาย
<coughs> หนูตัวนี้นี่เมื่อกี้เราเทน้ำลงไปข้างในนะฮะลงไปในรูนะฮะ ก็เลย ไตในรูนะครับผมเราก็เลยต้องขุดอย่างนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เห็นขาไหมครับนี่นั่นคือขานะครับ เราจะ ถึงไหม ถึงหรือเปล่าท่านผู้ชม แค่มากเลยนี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ตรงตรงตรงนี้นะ
อืม เย่ กว่าตัวยังเลย
อาซีอาซีเลียเลตัวลอรีดาอ่ะ
ไอ้นั่นจริงเตะ คุยกับโจเว่บ้าโรตายกันด้วย ไม่ได้ยา
那矿没呢，就就我没去。
โอ้ท่านผู้ชม
你都把屁股给露下来。
โอ้เหนื่อยมากเลย โอ้ เฮ้ยท่านผู้ชม นี่ โอ้มันกี่นะ นี่ตายหรือยังเนี่ย เนี่ย ท่านผู้ชมตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายแล้วพี่ โอ้ท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวใหญ่มากเลย หนูตัวใหญ่นะท่านผู้ชมครับ ตายแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเทน้ำลงไปข้างในนะครับเมื่อกี้ ที่ผมตกใจนี่ไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ ก้อนหินนะฮะก้อนหินอยู่ข้างในมัน มันเคลื่อนไหวนะฮะ โอเคท่านผู้ชม เป็นยังไงท่านผู้ชม โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับผม เอาเออเฉยๆเลยทีนี้เอาน้ำมา โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวจะล้างหน่อยนึงนะฮะ ล้าง นี่เห็นหัวแล้วใช่ไหม ไม่ใช่หมูนะท่านผู้ชมหนูนะฮะ หนูตัวใหญ่นะฮะ โอ้น้ำหมดแล้ว
我跑起来了，我那
น้ำหมดแล้วท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมท่านผู้ชมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องจอพดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็ได้หนูตัวใหญ่มานะครับผม ให้ดูครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันว่าเขาเขาเรียกว่ายังไงนะครับ แต่รู้ว่าเป็นหนูนะฮะ
哦，你的路也路。
หนูตัวใหญ่ นี่ลูกนะฮะนี่คือลูกนะฮะเราได้เมื่อกี้มาตัวหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับผม แต่ตัวแม่อันนี้คือแม่นะครับผมนี่มีนมนะฮะ ลูกลูกมัน วันนี้ได้สองตัวนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องจอพาดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ อ่าผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ตอนตอนนี้ก็เปื้อนหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่เปื้อนหมดแล้วฮะ ต้อง ต้องบอกว่าเจ๋งสุดยอดมากๆครับผม